คุณรู้ไหมว่าลูกแก้วเหล่านี้ผลิตขึ้นมาได้อย่างไร ลูกแก้วนั้นเป็นของเล่นที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ก่อนที่เราจะไปฟัง ถ้าคุณคิดว่ากระต่ายตัวนี้น่ารัก ฝากกดติดตามและคอมเมนต์อิโมจิกันด้วยนะครับ ขั้นตอนการผลิตลูกแก้วนั้น เริ่มจากการนำเศษแก้วที่แตกจำนวนมากไปเทใส่ยังเตาหลอม จากนั้นเศษแก้วจะถูกเผาด้วยความร้อนสูงเป็นเวลานาน แก้วจะเริ่มอ่อนตัวและไหลออกมา จากนั้นเครื่องตัดอัตโนมัติจะตัดแก้วเป็นชิ้นเล็กๆในทุกครึ่งวินาที ชิ้นแก้วเหล่านี้จะเลื่อนลงสู่ร่องบนลูกกลิ้งด้านล่าง ในขั้นตอนนี้ลูกแก้วยังไม่เป็นทรงกลมสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นทรงกลมเมื่อหมุนและกลิ้งไปมาในร่องลูกกลิ้งอย่างต่อเนื่อง ส่วนลวดลายซับซ้อนที่อยู่ภายในลูกแก้วนั้น มาจากแก้วสี คนงานจะเทวัสดุแก้วสีลงไปในเตาหลอม เมื่อแก้วสีไหลออกมาพร้อมกับแก้วใส แก้วใสจะห่อหุ้มแก้วสีเอาไว้ การหมุนต่อเนื่องของเครื่องจักรทำให้แก้วสีภายในเคลื่อนไหวและส่องประกาย ก่อนที่จะแข็งตัวและค่อยๆก่อตัวเป็นลวดลายที่เหมือนตาของแมว จากนั้นคนงานจะใช้ถังโลหะเก็บลูกแก้วที่ยังร้อนจัด และปล่อยให้เย็นลงเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ก่อนจะนำไปบรรจุหีบห่อ